จงจำไว้พัชราว่าคนที่ท่านรักตายก็เพราะท่าน และเมืองตารวบุรัมก็จะล่มสลายเพราะท่านเช่นกัน
เลิกมารยา เลิกมารยา ของพันปีที่ข้าต้องทนเจ็บปวดกับชีวิตอมตะที่เจ้าต้องสาปไว้ให้ข้า บางทีข้าก็สงสัยนะสินธุว่าแววตาที่สนุกกับชีวิตและความสดใสแบบนั้นมันจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่มารยาของมัทธิรา ที่ใช้หลอกตาเราเหมือนกับชาติก่อนๆที่ผ่านมา
ไม่มีอะไรขยับ
ใช่ ผมไม่มีหัวใจ